สวัสดีจ้า มื้อนี้เสี่ยโอดัมซิ่งลุยเองจ้าพี่น้อง จากที่หัด จากที่หัดขับ มาโดนเติบนี่เพิ่งลอง งานแรกจ้า เพิ่นเอาบ่หลายก็เลยลุยเองจ้า นี่ พนักงานขับรถกับลูกชายสองคนธุรกิจครอบครัว มื้อนี้บ่ได้เอิ้นลูกน้องจ้างานเนี่ย เสี่ยโอลุยเอง ลองเบิ่งจ้าก็สิค่อยเก่งไปเรื่อยๆละ มือใหม่หัดขับจ้า งานดิน ถมที่จ้า เพิ่นเอาบ่หลายก็เลยลองเฮ็ดเอา ลองเฮ็ดเองเบิ่ง จะเป็นยังไง ไปแล้วจ้าเที่ยวแรกในเที่ยวสอง มือใหม่เนาะพี่น้องมันก็ยังบ่เก่งปานใด <laughs> เสียออกมา งานถมดินจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่ง ได้ค่ากับข้าวจ้ะดินก็เอาดินก็บ่ไกลจ้ะ รถละสองร้อยห้าสิบ อ๋อมึงมาได้เสีย ลูกชายน้อย ลูกชายน้อยขับให้ลูกชายใหญ่ไปเอาน้ำมันจ้ะพี่น้อง ลูกชายก็ว่ามันสิใช้บ่ได้ก็ใช้ได้ญ้อนอยู่ พื้นมันเสมอให้บ่ล่ะเนี่ย <laughs> เอารถไถปรับอีกเที่ยนึงเอาติโอ้อืมจ้ะกวาดอันนี้แล้วเพิ่นก็สิเอารถไถปรับเอา ตักคันหนึ่งประมาณสิบนาที <laughs> มือใหม่ มือใหม่หัดทำ เดี๋ยวก็เก่ง จัดไป จัดไป <laughs> ก็สิบ่งามปานใด ใส่ทางหน้าวะเนี่ย โอ้ ใส่แบบล้นๆ ใส่แบบล้นๆ จ้ะพี่น้อง วันนี้ธุรกิจครอบครัวจ้ะ ตาขับคันหนึ่ง หลานขับคันหนึ่ง เสี่ยโอทั้งขับแมคโครทั้งขับอีกคันหนึ่ง บ่พื้นบ่เรียบเพิ่นก็สิเอารถไถปรับอีกทีหนึ่ง ฝนตกจ้านี่ก็สิดินก็สิเหนียวๆจักหน่อยฝนตกแฮงคัก แต่มื้อนี้แดดบาดนี่ แดดจ้าๆเลยวันนี้ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องหน่อยเด้อค่ะ เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะมื้อนี้ลุยงานเอง ลองขับแมคโครนี่งานแรกเลยล่ะ ค่อยเป็นค่อยไปละจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า คลิปหน้ามาถ่ายพี่น้องเบิ่งใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ